การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ที่ทรงพระราชทานแก่คณะองคมนตรี ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษสายงานบริหารสถานศึกษาของนายมนูญ คุณพรหม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขวาวสินรินทร์ วิทยาฐานะชำนาญการ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ด้วยความยินดียิ่ง นายมนูญ คุณพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอขวาวสินรินทร์เกิดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2515 สมรสกับนางสุรีพร คุณพรหม บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ กศน.อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ มีบุตร2 คน ประวัติการศึกษา จบระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต เทคโนโลยีการเกษตร จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม ปี 2538 จบปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา จากสถาบันราชภัฏสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2560 ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2555 อายุราชการ 10 ปี 3 เดือน ผลการประพฤติปฏิบัติด้านที่ 1 การปฏิบัติตนด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อรับการประเมินในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ได้ถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม ประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการ โดยเคร่งครัด อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทำงานด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเทกำลังกาย มีความตรงต่อเวลา มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำในการเสริมสร้างการพัฒนาผู้อื่น 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งผลให้งานประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับมีผลงานที่ปรากฏชัดเจน 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด เป็นแบบอย่างที่ดี 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ได้ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ เป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม จนได้รับยกย่องชมเชยในวันครู 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ส่งเสริมและแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทนเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถ ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การวางแผนพัฒนาการศึกษา ได้วางแผนพัฒนาการศึกษาของกศน.อำเภอขวาวสินรินทร์ แผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับและครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จะทำแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา มีการประชุมทำคำสั่ง มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ มีการดำเนินงานตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนด นิเทศติดตาม มีการบันทึกรายงานผลการจัดทำโครงการ 2. การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบสอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจและเป้าหมายของสถานศึกษา มอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ มีการจัดสรรทรัพยากรสนับสนุนการดำเนินงานตามภารกิจและมีการจัดให้มีการระบบภายในสถานศึกษา 3. การบริหารวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี มีการจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยการดำเนินการติดตามระบบประกันคุณภาพภายใน และจัดทำรายงานการประเมินตนเอง มีการเตรียมการเพื่อการประเมินภายนอก เผยแพร่ผลการประเมินคุณภาพ และนำผลการประเมินเพื่อไปปรับปรุงในปีการศึกษาถัดไป 4. การบริหารงบประมาณ จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ ตรงตามกรอบและวัตถุประสงค์ถูกต้องตามระเบียบ มีระบบควบคุมตรวจสอบภายใน รายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบัน มีโปรแกรมในการช่วยบริหารงบประมาณ e-budget 5. ด้านการบริหารงานบุคลากร การจัดบริหารงานบุคคลสอดคล้องกับนโยบายกฎระเบียบข้อบังคับ หลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้เข้าศึกษาอบรม ดูงานวิจัย และพัฒนาประชุมเผยแพร่และเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์การทำงานความก้าวหน้าในวิชาชีพ 6. การบริหารทั่วไป การพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เน้นการบำรุงรักษาและการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัย มีกิจกรรมดูแลระบบช่วยเหลือผู้เรียน การบริหารงานธุรการและงานสัมพันธ์ชุมชน 7. เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา มีการใช้นวัตกรรมในการบริหารการศึกษา คิดริเริ่ม นวัตกรรมการบริหารการศึกษาโดยกศน.อำเภอขวาวสินรินทร์ มีศูนย์ดิจิทัลชุมชน ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากเครือข่าย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็น Best Practice ของสถานศึกษาในการส่งเสริม สร้างอาชีพ การขายออนไลน์ การสร้างอาชีพให้ชาวบ้าน โดยมีการจัดอบรมแบบไม่มีรอบไม่มีรุ่น และสนับสนุนให้ครูเป็นวิทยากร ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการศึกษาค้นคว้าความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีการประชุมอบรม สัมมนาทางวิชาการ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการ วิชาชีพ โดยเป็นวิทยากรและมีการเผยแพร่เอกสารทางวิชาการ ให้ความร่วมมือทางวิชาการและวิชาชีพสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทมุ่งมั่นเสียสละและตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ อุทิศเวลาความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ เกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเทในการบริหารจัดการสถานศึกษา จะช่วยส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน และยกระดับคุณภาพการศึกษาของประชาชน เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป